บริเวณร้านกาแฟ อำเภอพยัคฆภูมิ
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。今日自分らしくご機嫌に過ごしたい。撮ること会うこと日々の小さな幸せ。一つ二つ選ぶように身にまとった。 SNS のおかげで幸せの種を植える。
สุดยอดไหม
SNS のせいで言葉のトゲに触れる。
เงียบสงบ เหมาะสำหรับมานั่งทำงานอ่านหนังสือครับ ข้ามสะพานโค้ง กลางทุ่งจริงๆเลย ไม่ธรรมดา ดูที่นั่งกินกาแฟ แต่ต้องช่วงเย็นๆบ่ายๆจะน่านั่ง มีบ้านกับต้นไม้ด้วยนะ